สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อ่า เช้านี้นะครับจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตนะครับองุ่นนะครับ ก็หลังจากที่ได้ทำการปลูกมานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ สี่เดือนที่ผ่านมานี้นะครับผม ก็ องุ่นก็ได้มี อ่าช่อดอกแล้วนะครับสำหรับ เซนทเนียนนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ เขาก็มีช่อดอกแล้วนะครับ หลังจาก ที่ปลูกและดูแลมา เป็นระยะนะเวลานะครับ สี่เดือน กว่าๆนะครับ นี่นะครับ ดอกของเขานะครับ ก็เพิ่งเริ่มออกนะครับผม แล้วก็มีทางนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เริ่ม เล็กๆนะครับ อีกสองช่อนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ อายุรวมๆทั้งหมดนะครับ ก็สี่เดือน อ่า นิดๆนะครับผม แต่ อ่า ความสมบูรณ์นะครับ ก็ เยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะดูจากกิ่งนะครับที่เลี้ยงนะครับผม นี่นะครับ ก็เท่านิ้วชี้นะครับ นี่นะครับ ก็พอดีกับนิ้วชี้เลยนะครับผม เท่ากันพอดีครับ แล้วก็ขนาดใบนะครับ ใบใหญ่นะครับ นี่นะครับ ใหญ่ฝ่าฝ่ามือนะครับผม เกือบเกือบทุกใบนะครับผม ซึ่งมีความสมบูรณ์นะครับมากนะครับ แล้วก็เลี้ยงนอกโรงเรือนนะครับ ส่วนเทคนิคนั้นนะครับ ก็เช้าๆนะครับ น้ำค้างแรง ก็ให้อ่า พ่นน้ำนะครับ พ่นน้ำล้างน้ำค้างนะครับ ให้เราฉีดน้ำล้างน้ำค้างนะครับ แล้วก็หลังจากฉีดน้ำเสร็จนะครับ ก็ให้เขย่าต้นนะครับสะบัดให้น้ำที่เราฉีดนะครับ ร่วงออก ให้มากที่สุดนะครับผม เพื่อ อ่า เพื่อที่ อ่าใบนะครับจะได้ไม่อ่าไหม้นะครับ เวลาโดนแสงแดดนะครับ แล้วก็คราบน้ำนะครับ ที่เราฉีดลงไปนะครับ จะได้ไม่เกาะนะครับ ซึ่งถ้ามีเกาะเป็นคราบน้ำนะครับ ตัวใบนะครับ จะสังเคราะห์แสงนะครับ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็จะทำให้องุ่นของเรานะครับ อาอาจจะได้สารอาหารไม่เพียงพอนะครับ ทำให้ โตช้า ไปนะครับผม ตัวนี้นะครับวิธีการดูแลนะครับ ตามที่ผมได้เคยกล่าวไปบ้างแล้วนะครับก็คือ ปิดใบนะครับปิดยอด ให้เราปิดยอดนะครับแขนงนะครับ ลักษณะนี้นะครับจะเป็นแขนงนะครับแต่ตอนนี้ก็ได้ทำการเอาไว้แล้วนะครับผม เนื่องจากว่าอ่าเริ่มทำผลนะครับผม ก็เริ่มทำผลนะครับก็เลยต้องเก็บแขนงไว้นะครับเพื่อให้เขาอ่า แทงออกมาอีกสักนิดนึงนะครับแล้วเขาก็จะแทง ดอกออกมาลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับผม ตอนที่ ช่วงแรกๆนะครับก็ ให้เราปิดแขนง แบบนี้นะครับทิ้งไปเลยนะครับที่ลำต้นนะครับตัวนี้นะครับถ้าขึ้น ขึ้นแบบนี้นะครับออกมาก็ให้ปิดทิ้งออกไปเลยนะครับจน ขึ้นค้างนะครับก็ให้เราตัด ตัดยอดนะครับจากนั้นก็ รอแขนงแตกนะครับ ให้เอาไว้สักสามแขนงนะครับตัวนี้นะครับของผมนะครับเอาไว้สามแขนงนะครับผม ตัวนี้เป็นหนึ่งแขนงนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งแขนงนะครับเป็นสองแขนงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตัวหลักนะครับ เอาไว้มานะครับ ก็เป็นสามแขนงนะครับผม พอได้สามแขนงนะครับให้เราเลี้ยงสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่า นับข้อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ห้าถึงหกข้อนะครับตัวนี้ผมเอาไว้ที่หกข้อนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับนี่นะครับผมเอาไว้ที่หกข้อนะครับจากนั้นก็ตัด ตัดไปเลยนะครับ แล้วคราวนี้แขนงใหม่ของเขาก็เกิดมานะครับนี่นะครับ อาจจะย้อนแสงเลยนะครับนี่นะครับ พอตัดแล้วนะครับเขาก็แตกแขนงใหม่ข้อใหม่ออกมานะครับสังเกตจะสั้นนะครับผม นี่คือข้อแขนงใหม่นะครับผม จากนั้นก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะครับ นับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อ่าเอาเพียงห้านะครับแล้วก็ตัดยอดเลย ลักษณะนี้นะครับ ทุกกิ่งเลยนะครับผมเพื่อ อ่า ให้เขานำสารอาหารนะครับไปเลี้ยงนะครับ ที่กิ่งนะครับให้กิ่งมีขนาดที่อ่าโตและสมบูรณ์นะครับ ลักษณะนี้ครับโตและสมบูรณ์นะครับเร็วนะครับสามารถ ที่เราจะอ่า ทำผลผลิตนะครับได้เร็วนะครับปกตินะครับ องุ่นนะครับ ตามปกตินะครับที่เลี้ยงกันนะครับก็จะทำผลได้เมื่ออายุครบประมาณ เก้าถึงสิบ เดือนนะครับ แต่ สำหรับผมนะครับที่เลี้ยง อ่าด้วยการบำรุงนะครับและดูแลนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ โดยการอ่าหมั่น ปิดแขนงนะครับ ที่ไม่เกี่ยวทิ้งไปเพื่อให้เขาไม่ต้องเสีย สารอาหารนะครับ ไปเลี้ยงนะครับผม เพื่อให้ ต้นองุ่นของเรานะครับนำสารอาหารนะครับ มาเลี้ยงกิ่ง กิ่งหลักนะครับ ที่เราได้ทำการเลี้ยงที่ทำการปล่อยไว้นะครับ ได้สมบูรณ์นะครับ อย่างเพียงพอนะครับ ก็จะทำให้เรา ย่นระยะเวลานะครับ ในการทำ ดอกทำผลนะครับผม นี่นะครับ ดอก ก็เพิ่งเริ่มออกนะครับ ก็จะยังไม่ใหญ่มากนะครับผม นี่นะครับ แต่สังเกตก้านนะครับ ก็จะยาวแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพอเขาเริ่มโตนะครับ ก้านก้านก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยาวเยอะกว่านี้มากนะครับ นี่นะครับผม แล้ว ช่วงระยะเวลาการดูแลนะครับ เราก็ต้องหมั่น บำรุงดินนะครับ ให้สารอาหารเขานะครับ อย่างปุ๋ยนะครับ หรือถ้าใครมีน้ำหมักนะครับทำน้ำหมัก จุลินทรีย์นะครับ ก็ผสมน้ำรดนะครับ ทุกวันก็ยิ่งดีนะครับ ก็จะทำให้เขาโตเร็วนะครับผม แล้วก็ โอกาสเกิดโรคน้อยนะครับผม ผมก็บอกไปหลายครั้งแล้วนะครับ ในคลิปอื่นๆนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับ คนใดนะครับ ทำโรงเรือนให้นะครับ ก็จะดีมากเลยนะครับ เนื่องจากจะทำให้องุ่นนะครับ ต้นองุ่นของเรานะครับ ของเพื่อนๆนะครับปลอดโรค ไม่เสี่ยงกับโรคเรื่องโรคราน้ำค้างโรคราสนิม หรือ ใบไหม้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ ตัดเรื่องโรคพวกนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ เนื่องจากเขาจะไม่โดนน้ำค้าง ไม่โดนน้ำฝนนะครับผม ก็จะทำให้สมบูรณ์แล้วก็ งามนะครับ ไม่เสี่ยงต่อโรคมากมากกว่า ปล่อยตามปกติแบบที่ในคลิปที่ผมทำอยู่เนี่ยครับ ก็จะ เสี่ยงน้อยกว่านะครับ แล้วก็ จะ ลดเวลานะครับ ทุ่นเวลาให้เพื่อนๆนะครับ มากกว่านะครับ ใน ทุกๆเช้านะครับ เพื่อนๆไม่ต้องมา ฉีดน้ำนะครับ เพื่อล้างน้ำค้างนะครับผม เพื่อลดอัตราเสี่ยงนะครับ ของ ราสนิมนะครับ แล้วก็โรค น้ำค้าง กัดใบนะครับ ทำให้ใบไหม้เป็นด่างเป็นดวงนะครับผม ก็ทุ่นเวลาไปได้อีกนะครับผม นี่นะครับ ภาพมุมบนนะครับผม เพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะมีใบที่ งามนะครับผม นี่นะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับ พอเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนสูตรนะครับผม เปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ อ่าให้เป็นปุ๋ย อ่าสูตร ตัวเลขนะครับ เลขท้ายนะครับ สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ต้องทิ้ง อ่าสูตรเสมอนะครับ ผมก็ให้สับ สลับกันนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ต้องให้สลับกันนะครับ กับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับผม เพื่อให้การบำรุงนะครับ ยังคงครบถ้วนอยู่นะครับผม อ่าอย่างเช่น เพื่อนๆนะครับ ให้ ปุ๋ยนะครับ สูตรที่ มีตัวเลขสูงค่าเลขท้ายสูงนะครับ เพื่อบำรุงนะครับ ช่อดอกนะครับบำรุง ผล ที่จะเกิดมานะครับผม สลับกับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ที่จะช่วยบำรุงใบและรากนะครับผม ให้สมบูรณ์นะครับ ควบคู่กันไปนะครับ ก็จะทำให้ ต้นองุ่นของเพื่อนๆนะครับ มีผลได้ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ต้นไม่โทรมนะครับ เนื่องจาก ต้นนะครับที่เราเลี้ยงนะครับ อายุของต้นนะครับ คือยังน้อยอยู่นะครับ อย่างอย่างของผมนี่นะครับ ก็แค่เพียงสี่เดือนฝ่าๆนะครับ ผมตั้งแต่เริ่ม เริ่มทำตอนแรกนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับผม ก็ นับได้สี่เดือนหน่อยๆแล้วนะครับผมสี่เดือนกว่าๆซึ่งอายุจริงๆแล้วที่จะสามารถทำผลได้นะครับสำหรับองุ่นนะครับ ก็อยู่ที่อ่า แปดถึงสิบ เดือนนะครับผมความพร้อมนะครับที่จะทำผลได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ อ่า ถ้าเราดูแลดีๆนะครับบำรุงดีๆนะครับ ก็จะสามารถทำผลได้ไวนะครับ การทำผลได้นั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตที่ขนาดอของกิ่งนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับบำรุงนะครับ ให้กิ่งนะครับ มีขนาดที่ สมบูรณ์ที่สุดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ กิ่งกิ่งกิ่งหลักของเพื่อนๆนะครับ ให้ มีขนาด ประมาณนิ้วชี้นะครับ หรือเกือบๆก็ได้นะครับผม ก็จะจะสามารถ ทำผล ได้แล้วนะครับผม เนื่องจากเขามีขนาดที่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับ มาอัปเดต องุ่นนะครับเซนทเนียนนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ก็ตอนนี้ อายุสี่เดือนกว่าๆนะครับอ่าเริ่มเป็นดอกแล้วครับ มาอัปเดตให้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ